สวัสดีค่ะ ไม่มีใครมาดูแสบเลย แสบกำลังหนีเที่ยวนะคะ แสบอาการดีขึ้นแล้ว มาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะคะ วันนี้นะคะ แสบก็จะตามคุณพ่อคุณแม่ออกไปเซเว่นไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ ก็อาการดีขึ้นเยอะมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเขาเรียกอะไรนะ ส่วนของหัวใจ ตา น้องหายแล้วเนาะ น้องก็ต้องฉีด ต้องเขาเรียกอะไรนะ หยดตาทุก 4 ชั่วโมง ส่วนที่ตาขุ่นๆนะคะ ที่คุณแม่หลายคนเขาเป็นห่วงกันเนาะ มันเกิดจากอายุสูงวัย 16 ปีนะคะ ก็ทำการเช็คแก้วตาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซิมซิมแอ <laughs> โอเค นะคะ ก็คือทำการเช็คนะคะ แก้วตาเรียบร้อยแล้ว กระจกในตา ต้อกระจก วัดความดันลูกตาเรียบร้อยแล้ว แสบไม่เป็นอะไรเลยนะคะ คุณแม่ก็เสียเงินไปเรียบร้อย ค่าตรวจรักษาทั้งหมดเท่าไหร่นะพี่แสบ อ่ะ หันหน้ามาดินะ ประมาณนะคะ ค่าตรวจรักษาที่แม่โดนมานะ ก็ประมาณ 500 กว่าบาท หันหน้า นี่ 500 กว่าบาทนะคะ ก็เป็นการที่ตรวจรักษาครบหมดแล้ว ส่วนโรคหัวใจนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็คุมน้ำนะ คุมน้ำ ดู คุมน้ำนะทุกคน คุมน้ำให้ทุกคน ให้พี่แสบนะคะ กินน้ำให้ได้วันละ 600 ซีซี เพื่อจะไม่ต้องกินยาขับน้ำ แล้วก็ให้เขาเดินนะคะ บ่อยๆ ดีขึ้นแล้วค่ะ คุณยะลาดีขึ้นมาก มากถึงมากที่สุด พี่แสบดีขึ้น พี่แสบคิดถึงคุณยะลาเปล่าพี่แสบ นั่นดูนะคะ ก็ 16 ปีที่เขาอยู่กับเรามานะ ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูง แต่ว่าเพื่อความสบายใจของพ่อและแม่นะ ก็ตรวจครบหมดเลยนะคะ ส่วน สดใส สดใสมาก ได้นั่งรถ หนีเที่ยว หนีเที่ยว จากหนีเที่ยวใช่ไหม เออ หนีเที่ยว ไปเซเว่น ไปจ่ายค่าไฟ เดี๋ยวไฟจะโดนตัด แสบจะนอนร้อนแล้วนะคะ ก็คือเราก็ทำการตรวจครบทุกอย่างนะ ก็เบ็ดเสร็จก็คือจบไปเลย ก็คือดีนะคะ ส่วนตาที่เป็นกระจกตาอย่างนี้นะคะ ก็คือทำใจแล้ว เพราะว่าคุณหมอบอกว่ามันเสื่อมตามอายุเนาะ นี่นะ แต่เขายังมองเห็นชัดเจนนะคะ ส่วนตาด้านขวาที่เป็นรอยเนี่ย ก็คือเลือดมันเข้าไปเลี้ยงใช่ไหม ตรงที่เป็นแผลนะคะ เดี๋ยวก็หายนะคะ ตอนนี้พี่แสบก็ต้องหยอดยาตาทั้งหมด 2 ตัว ก็คือยาแก้อักเสบ 1 ตัว แล้วก็ยาอะไรนะ น้ำยาตาเทียมอีก 1 ตัว ก็กลายเป็น 2 ตัวนะคะ แล้วก็กินยานะคะ อีกเล็กน้อยนะคะ ส่วนการอาการเป็นหัวใจ รักพี่แสบสุดหล่อ พี่แสบรักพี่ล่าไหม รักกันดิ รักไหม นะคะก็อาการโรคหัวใจดีขึ้นมากนะคะ ทุกอย่างดีหมดแล้วคุณหมอบอกนะคะ พี่แสบก็จะมาบอกอัปเดตแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ต้องปิดแล้วเพราะแม่จะต้องลงตลาดแล้วนะดูพี่แสบนะ ก็คือทุกคนก็จะเห็นว่าพี่แสบร่าเริงมากนะคะ ไม่เหมือนตอนที่ <laughs> ไม่สบายนะ อันนี้คือหายแล้วนะคะสำหรับหมา 16 ปี แม่ไปโรงพยาบาลแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเจอหมาคนอื่นเขาแล้วแบบน่าสงสารเนาะเดี๋ยวคุณแม่กับคุณพ่อลงไปซื้อของกันก่อนนะคะ